ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Ice Rc ทุกท่านด้วยนะครับ โคตรร้อน ตอนนี้ผมก็มาตะเวนหา ลิ้นเร่ง28อยู่ ยังไม่มีร้านไหนที่โดนใจเลย ก็คงจะเป็นร้านช่างวิทย์แหละ ผมถามไว้ก็800พร้อมใส่ โอ้โหโคตรสวย 125อะไรมันดังวะ ผมขันโซ่ตึงไปหรือเปล่าวะ ตอนนี้ผมก็ลงขายท่อไอ้นี่ไปแล้ว ขายท่อเนี่ย ขายท่อใบเนี้ย SC เนี่ย ขายไป400ผมจะไปสั่งไอ้นี่ไงลิ้น28ไง ผมก็เลยต้องขาย โอ้ขับจะซิ่งเลย ขับจะซิ่งเลย สวิตช์ไอ้นี่ก็เสียอีกไอ้เนี่ยไอ้สวิตช์แรงดันเบรกอะ ตรงเนี้ย ผมกดเบรกแล้วมันไม่กระพริบอะแม่ง ใช้ได้2 อาทิตย์เองมั้ง เรากำลังเดินทางกลับบ้านละ ไม่ไหวโหโคตรร้อนอ่ะทุกคน โอ้ย โอ้ยอยากจูนหอบอ่ะโหเอามือบิดแล้วมันเสียงมันโคตรโหดเลยอ่ะ <laughs> เอาไว้รอบหน้าดีกว่าทุกคนรอได้ลิ้น28ก่อนแล้วผมค่อยซื้อกลับมา ผมจูนเดินหอบแน่ผมจะไปจูนกับโอมินิไบค์ เพราะผมเห็นเอ็มพี่แกแล้วแบบว่าแต่คลิปพี่แกมัน3 ปีที่แล้วอ่ะผมก็นั่งดูทุกคลิปเลยนะโอ้ผมชอบดีว่ะ เดินหอบ โอ้คันหลังว่ะเชี่ย ตอนนี้ช่องเราก็104 sub แล้ว ขึ้นมา4 sub ก็ได้อยู่นะก็โออยู่นะสำหรับช่องเล็กๆอย่างเรานะ ก็สวัสดีคนที่ติดตามใหม่ทุกคนด้วยนะครับ บอกเลยว่าช่องเนี้ย ลงท่อละคลิปอ่ะ อีกท่อหนึ่งอีกคลิปหนึ่งท่อผ่าอีกคลิปหนึ่งท่อ ไอ้นี่ท่อไอ้ท่อที่มาเป็นไส้ตะแกรงอ่ะไอ้ที่ผมเคยใส่อ่ะ แล้วก็มาคลิปนี้ก็เป็นท่อ SC <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้ากลับไปท่อผ่าหมกแล้ว <laughs> ไปเรื่อย โอ้มันก็ขับมันดีนะท่อเนี้ย โอ้ยคันนู้นมันไปนู่นแล้วโคตรเร็วอะ แต่ว่าตอนนี้พี่โอมมินิไบค์อะเขาไปทำรถแล้ว โคตรแรงอะพี่แกทำรถอะ เห็นมั้งลูก53ลูก53ขับจม160อ่ะ ขนาดไปดูมีในช่องพี่เขาก็มีนะ คนขับหนัก180มั้ง พี่แกขับเองแล้วก็อัดคลิปมาโคตรแรงเวฟ 110i มั้ง ใช่ป่าวะ โคตรแรงอ่ะ ควันจะไหลปะวะ ไอ้เหี้ย ขับมันจัดอะใส่แคมแล้วอะรอบมันมาลึกขึ้นอะ คันนี้อะไรคันนี้ R3 เหรอ M slash กับ R3 ควันก็ไม่ไหลนี่หว่าเฮ้ย KTM ว่ะ เอเค โคตรหล่ออ่ะ อ๋อ อ๋อเขาจะเลี้ยวเฮ้ย ร้อนชิบหายทุกคน ต้องหาถุงมือแล้วแหละ มันไม่อยู่ ไม่งั้นแม่งมือดำหมดอะ เอาละถือว่าซัดถือว่าซัดท่ออำลาหน่อยไหนจะขายแดกแล้ว ไอ้เหี้ย มันยิงโคตรดังอ่ะแต่มันยิงบ่อยก็ไม่ไหวอ่ะ ควันจะไหลปะวะ ไม่ไหลหรอก โคตรร้อนโอ้โหไม่ไหวเลย หล่อจริงเลย R3 เนี่ยขนาดเดิมๆมาเนี่ย ผมอยากทำเกียร์กลับว่ะทุกคน แบบเกียร์รถสนามอะเกียร์รถแข่งอะ แล้วซัดอำลาหน่อยไหนๆจะขายละใส่ได้2คลิปเอง <laughs> เออนะเอานะ ขายเพื่อไปต่อ ขายเพื่อไปลิ้น28นะทุกคนแล้วใส่ลิ้นเดิมอยู่แล้วก็ใส่คอเลตหมกไป เชดนินจา400เออเพื่อนผมมันใส่ quickshifter มานะแต่ยังไม่ได้ไปรีวิวเพิ่มยังไม่ได้ไปรีวิวเพิ่มเลย ผมยังหาเวลาว่างๆไม่ได้เลยอะ ผมมาเวลาว่างเยอะแต่เพื่อนผมมันต้องทำงานด้วย รถติดว่ะ อะไรพี่เรียกใคร อ๋อบอกให้รถหยุดอ๋อโอเคโอเค <laughs> บอกอย่างนี้บอกอย่างนี้ใครจะไปรู้ <laughs> ผมว่าผมจะไปจูนจริงๆผมพูดจริงจังนะผมเราใส่ลิ้น28ก่อนแล้วก็เดี๋ยวหาท่อ S น่าจะ SV แหละใส่ไปให้พี่โอมเขาจูนให้อะ ผมโคตรชอบเลยเอา เฮ้ย ZX ป่ะวะ นินจา300โอ้โหแต่งซะหล่อเลย อะไรของมึงเนี่ย ฮัลโหล เขียวแดงเขียวไอ้ทุยเขียวพ่อมึงมันเป็นอะไรวะขาวแดง ขับรถส้นตีนเนี่ย ไปแล้ว โอ้ยอยากอัพเป็นลิ้น28แล้วอะแค่นี้ก็มันแล้วทุกคน สาวซัดอำลาหน่อยเว้ย ควันไหลปะวะ โอ้โหซัดแบบ รถโลก็ซัดอ่ะเออขับอย่างนี้ไม่พังได้ไง ก็ถ้าชอบคลิปเหี้ยๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ